ชาวราศีกุมทุกท่านนับตั้งแต่ในช่วงของวันนี้เป็นต้นไปท่านจะมีโชคมีลาภ ทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ท่านทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆดวงของท่านนั้นจะ ดีที่เรียกว่า ไม่เคยคาดคิดมาก่อนการงานก็หาคล่องการเงินก็หาง่ายเรียกว่า <coughs> ท่านอยากได้อะไรท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงชาวราศีกุมนั้นถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ท่านได้มีโชคมีลาภประตูเงินประตูทองก็เปิดให้ท่านได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของวันนี้เป็นต้นไปชาวราศีกุมดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเงินทองก็จะเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทางนั้นการงานก็อีกเช่นเดียวกันท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้เงินทองก็จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่าน บางคนเบื่ออยากจะย้ายงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานก็ย่อมทำได้ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งไหนที่ดีก็จะเข้ามาทดแทน สิ่งดีๆจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอย่างมากมายในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้ก็จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเบิกบาน การงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีๆและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จอยากได้อะไร ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและ ต้องการเรียกว่าชาวราศีกุมนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ บางคนนั่นไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็ถือว่าดวงของท่านก็ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้ประสบการณ์ที่ดีท่านจะได้เพื่อนได้ฝูงได้คนนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นไปพบปะกับสิ่งดีๆทางนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆชาวราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างอาทิเช่นในช่วงของวันที่ 23 จะมีดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีกุมซึ่งจะอยู่ในราศีของเราจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จความคิดเห็นนั่นก็จะดีและจะทำอะไรก็จะมีความก้าวหน้าพัฒนารุ่งเรืองอีกด้วยชาวราศีกุมในช่วงของวันที่ 23 ที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีของเรานั้นเราจะหยิบจับทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่จะทำได้และก็จะทำได้ดีด้วยในช่วงนี้ชาวราศีกุมนับว่าดวงของท่านนั้นมีจุดยืนที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้การเงินของท่านนั้นก็ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นมาเรื่อยๆทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้กำลังใจท่านอยู่แต่ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองในช่วงของวันที่ 23 ที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ในราศีกุมการใช้เงินใช้ทองอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างให้ท่านประหยัดไว้บางทีเราจ่ายมากอาจจะทำให้เรานั้นชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงของเดือนนี้จึงทำให้ตัวเราต้องประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีการเงินการทองนั้นเป็นของหายากเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้ชาวราศีกุม จะหยิบจับทำอะไรก็จะมักจะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น จะมีลูกน้องมีบริวารคอยช่วยเหลือเราอยู่ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะ ไม่ลำบากเท่าไหร่นักในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศี กุมนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้นดวงท่านนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมากท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านลองดูได้ท่านอาจจะมีโชคมีลาภจากตัวเลขหรืออาจจะได้มาจากความฝัน อันนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นย่อมจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้บางคนร่ำรวยถูกหวยถูกรางวัลอาจจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวทำอะไรก็จะมีผลดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงของวันที่ 25 ที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีสิงห์ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนรักคนใกล้ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีใครหรือว่าไม่มีมือที่สามมายุยงส่งเสริมให้ต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นดวงของท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านจะมีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองจะมีคนรักใคร่กันอีกมากมาย ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆสิ่งที่ท่านไม่เคยมีก็จะมีสิ่งที่ไหนที่ท่านเคย ที่เรียกว่าลำบากลำบนก็จะคลี่คลายหายไปทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทดแทนท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้น จะมีแต่ความดีความชอบมีแต่ความสนุกเบิกบาน ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยเราก็มาดูกันก่อนว่าเป็นอย่างไรชาวราศีกุมในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างการติดเชื้อติดโรคติดภัยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้หรืออาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง ในเรื่องของสุขภาพนี้บางคนนั้นก็เป็นโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคประจำตัวที่เช่นความดันไขมันเบาหวานหรือโรคภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะมีการล้มหรืออาจจะมีการสะดุดการเข้าห้องน้ำอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระมัดระวัง อาจจะลื่นล้มก็เป็นไปได้การใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระวังอาจจะต้องตรวจสอบยวดยานพาหนะถ้าหากว่าดีแล้วก็ให้ท่านขับขี่ไปได้แต่ถ้าหากว่าไม่ดีหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็ให้ท่านเข้าอู่ซ่อมไว้ก่อนในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้ โดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวชาวราศีกุมทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้การฟังคลิปของเราให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังบางครั้งบางคราวก็เกิดขึ้นได้บางครั้งก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายโดยส่วนตัวเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี